ช่างไกรเดินทางกลับแล้วนะครับ ตี 5 นะครับ ประมาณตี 5 ครับผม นู่นไปนู่นแล้วครับ สาธุ พระใหญ่หลวงพ่อขาว นักปก ไปทำมาหากิน
ค่ะ ยังอยู่ดอก
<laughs> มักม่วนเถอะ ไปนู่นแล้วครับ นู่นครับ บ้านน้อยเขาใหญ่ของเรานะครับ ทีมงานกลับแล้วนะครับ นู่น
ไปเก็บ
ไปนั่นแหละ โอเคครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ โดยสวัสดิภาพ มาไกลนะครับ ไปแล้วครับ จริงๆ ก็ตื่นนานแล้ว ช่วยเก็บของเลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ โอเค ตอนนี้ผมจะเดินข้ามไปฝั่งโน้น แล้วก็จะทำการเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ปิดไฟนะครับ ตี 5 นะครับ ตอนนี้ตี 5 น้ำ โอ้ กำลังจะถึงตี 5 แล้วครับ โอเคครับผม นู่นครับ ไปนู่นแล้วครับ นู่น ไปนู่นแล้วครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ค่อยๆ ขับ อย่าขับเร็วนะครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ขอบคุณจากใจจริงครับ มาไกลมาก ตอนนี้ได้เก็บข้าวของแล้วครับ ทำการเก็บข้าวของแล้วครับ เก็บของ เก็บของ เก็บตรงนี้ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเซฟนะครับ เซฟเอาไว้ใช้ในครั้งหน้า อันนี้ก็เอาไว้แบบนี้แหละครับ นี่ครับ ปูนที่เทไว้ก็แห้งแล้วนะ นี่ครับ แห้งแล้วครับ เริ่มอยู่ตัวแล้วครับ เดินเข้ามาได้ครับ กรีดเอาไว้นะครับ เผื่อไว้ปูกระเบื้องนะครับเนี่ย ปูนที่ทำเมื่อวานนี้ตอนเย็นมืดๆ ส่วนห้องน้ำก็นี่ครับ น่าจะอยู่ตัวครับ เพราะว่าเทพร้อมกัน เดี๋ยวผมจะมาถ่ายช่วงให้มันสว่างกว่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ตี 5 อยู่นะครับ ตี 5 อยู่เลย เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ชมกันนะครับ โอเค ไว้พบกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไป โอเคครับผม ขอบคุณครับ